บ้านมีประโยชน์อย่างไร เราทุกคนย่อมอยากมีบ้านเป็นของตนเอง บ้านเป็นสถานที่บุคคลที่สร้างความสุข ความผ่อนคลาย เป็นศูนย์รวมจิตใจของคนในครอบครัว บ้านควรเป็นสถานที่แห่งความสุข เป็นสถานที่ที่คนในครอบครัวนึกถึง และอบอุ่นใจ เป็นแหล่งพักพิงที่ทำให้รู้สึกปลอดภัยที่สุด ความสำคัญของบ้านมีด้วยกัน ห้า ข้อ ดังนี้ หนึ่ง เป็นหนึ่งปัจจัยสี่ของคนเรา เป็นที่เราทำกิจกรรมในชีวิตประจำวัน ได้แก่ กิน นอน ขับถ่าย ชำระร่างกาย เล่น ฝึกทักษะ ทำการบ้าน เป็นต้น สอง เป็นที่ที่รู้สึกปลอดภัย บ้านจะช่วยป้องกันแสงแดด ฝน อากาศ สัตว์ร้าย หรือบุคคลแปลกหน้าที่เราไม่ต้องการให้มาเกี่ยวข้องกับเรา เราจึงต้องอาศัยบ้านอย่างปลอดภัย สาม เป็นศูนย์รวมของสมาชิกทุกคน เป็นบุคคลที่มีความเกี่ยวข้องอาจต่างรุ่นต่างวัยและมีความสัมพันธ์กัน คือ พ่อแม่ พี่น้อง ญาติสนิท หรือบางบ้านอาจจะอยู่รวมกัน สี่ เป็นส่วนหนึ่งในชุมชน บ้านทุกหลังที่ก่อสร้างขึ้นมานั้น จะต้องได้รับอนุญาตจากหน่วยงานรัฐ เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยของชุมชน และบ้านทุกหลังจะต้องมีทะเบียนบ้าน บ้านที่ระบุเลขที่บ้าน และสถานที่ตั้งตามกฎหมาย ตามระเบียบ ซึ่งเป็นการส่งเสริมความมั่นคงของชีวิต และเป็นพลเมืองดี และสร้างความดีงามแก่จิตใจ ห้า เป็นรากฐานของสังคม เพราะบ้านเปรียบเสมือนแหล่งบ่มเพาะอุปนิสัย ความประพฤติที่ดีให้กับคนในครอบครัว เพื่อเป็นประชากรที่ดีของสังคมต่อไป
บ้านประกอบไปด้วย หลังคา ประตู ฐานของบ้าน หน้าต่าง เป็นยังไงคะเด็กๆ พอจะทราบหรือยังคะว่าบ้านประกอบไปด้วยอะไรบ้าง และบ้านมีประโยชน์อย่างไรบ้าง ถ้าทราบแล้วให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดหน้าที่สี่ค่ะ ให้นักเรียนวาดภาพบ้านในจินตนาการของเด็กๆค่ะ ว่าเด็กๆอยากจะมีบ้านแบบไหน ให้นักเรียนวาดภาพและระบายสีให้สวยงามเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ